สวีดัสสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุภูสุคนครับ มาพบพ้อกับช่องอาจารย์โอ เต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับ เช่นเคยทุกเช้ามาอัปเดตให้ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันครับ ความคืบหน้ามีอีหยังพัฒนาไปแน่ภายในอาณาจักรสาวน้อยของเฮาครับผม นี่ครับ บรรยากาศรอบๆเพิ่นกำลังหาแนวกินบ้านใหญ่บ้านพักสาวน้อย เดี๋ยวไปถามข่าวถามข่าวสมาชิกภายในบ้านพักสาวน้อยกันครับ ไปกันเลยได้หยังกินเนาะครับ
มาเรียกครับยิงเขาครับ
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับได้หยังกินสวัสดีครับผมโอ้ยน่ากินแต่แซ่บแท้เนาะอืมฮอดบักเขือขึ้น
กินนำกัน
นี่ครับ
ล้วนสตอของแซ่บ
ลาบโอ้ยสตอ
จ้าอาจารย์ก่อน
สวัสดีค่ะก็น้องลำแพน
สวัสดีจ้าอาจารย์ก่อน
จ้าเอ๋โอ้เห็นเองได้เลยเตี่ยแน่นอนนะอร่อยไหมคะ
ค่ะ
อืมนี่ครับพี่น้องกำลังเตรียมบัตร
มีคนไปงานบ่มื้อนี้มีคนไปงานบ่
อะไร
ไปงานใหญ่มื้อนี้มีคนไปงานใหญ่บ่
อันนี้ไหน
มีคนไปวงใหญ่บ่มื้อนี้รถแห่
บ่มีครับมื้อนี้เล่นที่ไส
โคราชค่ะ
อ๋อเออโคราชบ่แน่ใจว่าทีมศิลปินสิไปบ่
ถ้ามีผู้ไปบอกก่อนเลยเด้อค่ะ
ต้องต้องถามไอ้หมวยเด้จั่งสิรู้เพราะว่านักดนตรีน่ะบ่ได้ไปแต่ว่าทีมศิลปินบ่แน่ครับ
แต่บ้านไอ้วรชัยเราก็ว่าเราสิกลับมา
อืม อืมนี่พี่น้องกำลังเตรียมบัตรซื้อหลายๆเด้อผู้ใดอยากได้งัวอยากได้ทอง
ว่าสามตัวผมได้ตีท้องสิบบาท
แม่นงัว งัวสามตัวทองทองสิบเซนเพิ่นว่าจั่งซี้เดะ
เออท้องสิบเสียนว่าผีท้องสิบบาทว่าซั่นโอ้คือสิเว้าหลายแท้
อืม อืม
อยากได้หลาย
แม่นอยากได้หลายก็บ่หลายนี่พี่น้องครับผมเชิญแซ่บครับอยู่บ้านก็กำลังเฮ็ดอยู่ผมก็เลยว่าโอ้แล่นออกไปถ่ายคลิปไปเข้ากันอยู่บ้านลาบปลาถ้าพ่อตึกปลาขึ้นมานี่ครับ
พอล่มกำลังอั่นตัดเหล็กเฮ็ดเตียงอยู่พุ่น
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่เดี๋ยวเลยย่างมาบ้านนี้ก่อนเอ้ยสวัสดีครับได้หยังกิน
สวัสดีค่ะ ต้มไก่กินข้าวนำกัน
โชว์เนี่ย ต้มไก่ต้มไก
ต้ม่ไก่มี
โอ้ยมันจะแซ่บแต่ว่า
แกงเห็ดเผาะก็มี
อืม
ลาบหมูก็มี
อ่าโอ้ยคือแหนคักเถอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเนี่ย
ดึงคักดึงเนี่ย อืม
ข้าวนี่
ง่า
อาจารย์กินน้ำกันนะ
ครับ เชิญแซ่บเชิญแซ่บครับผมเดี๋ยวผมไปพายข้างในให้พี่น้องเบิ่งกันครับขอบคุณครับ
เอามื้อนี้บ่ปีนแทงน้ำบ่ค่ะ
ค่ะ
กินแท่งน้ำเตี้ยเอาจักหน่อยเตี้ย โอ้ยเดี๋ยวสลับสลับกันนะ
เขาย้ายกำลังสิเกิดว่าสิ
เกิดเกิดแท้เตี้ย
เกิดแล้ว ก็เกิดดอก
อ๋อเบิ่งทางใต้ก็ได้
ก็เกิดดอก เฮ็ดไม่ล่ะ
อืม
ห้าม
น้ำก็ ลดแล้วครับแต่ว่าก็ <laughs> ลดบ่ทันได้หมด ผมว่า <laughs> น่าจะได้หว่านใหม่
อยู่ในบ้านไหม
ครับ คิดว่า
ปั้นตมเลยสิยาบัดนี้
เพิ่นสิตกน้ำเหมือนกับบ่ฮู้
เขาก็ว่านี่เด้ไว้ๆนี่แหละ <laughs> ฝน ครับ ไปเบิ่งทางใน
ไปส่งอีนางหมวยหมากะเฮา
<laughs>
ว่าอยู่ที่โรงเรียน
โอ้บักย่างไก่อันนั้นนะ อันนี้กันน่าจะ รอ confirm ครับรอแบบ ที่ เหมาะสม หลังจาก มีการแก้ไขแบบครับ อืม รอติดตามตอนต่อไปครับผม หลังจากเมื่อวาน แพ้ลำเพิ่นเทยเสด็จไปทำการแสดงที่ บ้านแพงของเรานี่ครับบ้านบุญแจกเขาครับ งานพี่น้องพยาการมาสั่น ตาอำนาจมาเด้ หน่วยสองน่ะ กำลังสิเดินทางกลับครับหลังจากไปทำการแสดงที่ ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาครับ ว่าน ไปในห้องพักแดนเซอร์ครับ อืม อืม พัดลมมาเรียบร้อยแล้วรอติดตั้งครับ นี่ นะครับ ก็น่าจะติดตั้ง ต่อไปครับผม พัดลมไปยังเนาะพุ่นตั้งพุ่น ฮัลโหลสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ พากันเฮ็ดหยังเนาะ
น้อยครับ
คือหีหน้าหีตาดีแท้
บ่ฮีบ่ได้ครับมื้อนี้
เด้อ
ถือกาไฟเด้อมื้อถือกาไฟ
โอ้โหอะไรก็ไฟงานฮ้อนมันวะ
งานงานนอนบ่ฮีบ่ได้ครับกำลังสร้างจิ๊กซอว์ขึ้นมา
อืม อืม
เตียงครับเตียง
เตียงอ๋อเตียงให้ทีมงานให้สมาชิกเขาเนาะ
ครับนี่นะครับ เตียงสองชั้น กำลังสร้าง
อืมครับครับครับ
ว่าได้ไปหาอยู่บ้านเลิกคำพอด
โอ้ยก็บ่ไปเลยสี่ทุ่มพุ่น
โอ้ยเลิกมากก็สองทุ่มเนาะ
สองทุ่มทันสัตว์ฮอดสี่ทุ่มพุ่น
สองทุ่มมากอะเมื่อยก็อาจกินข้าวอาบน้ำนอนตัวกับยายพูดไม่นอนเงื่อนหน่อย
อ๋ อ ได้อยู่
เย็นดีมันยัง
เย็นดีแม่นบ่
เฮ้ย
ขึ้นบ้านใหม่ไปบัดนี้
ขึ้นเคลื่อนนี่แล้ว
<laughs> เว้าเองเลยแม่นบ่จัดการเองหมอพราหมณ์หมอสูตรก็อยู่นี่แม่นบ่
ว่าเราเองละเอาเองเออเองเลยละสูตรเองไหม
อืม
แต่แม่งแบบว่าลงไฟรวดนี่
แฟไอ้ไฟแม่งเป็นไอ้ไฟหน่อย
โอ้ย
มาอยู่บ่
ถามยายแล้วถามแม่อาจารย์อยู่ ไฟฮีนี่แหละครับ
บ่มี โอ้ยแต่ขนาดผมหลอดใหญ่ๆอยู่บ้านก็ยังบ่มาอยู่
ตาแม่งหลายเลยอาจารย์
หลายอยู่ติ
แม่งครับต่ำ
โอ้หลายๆอยู่เนาะ
สังกะสีใช่ไหมตึงตั้งตึงตั้งใช่ไหม
อืม ครับครับแต่บ้านเรียบร้อยแล้วเนาะ
กับพระท่านสมบูรณ์แบบครับ
เออบ่ทันได้สมบูรณ์ก็พออยู่ได้ก่อนแม่นบ่อืม
ครับพอ พออยู่เด็กก่อน เพราะว่ามือนี้กับคนของกับว่าคน แอวออกมือนี้แล้ว
ทีมงานสิเข้ามาบ่มื้อนี้เออบ่เพิ่นไปโคราชแม่นติมื้อนี้
แต่พอของคน
อ๋อครับครับ
ก็ต้องเอาออกกับเฮ็ดกุญแจล็อกให้เพิ่นนำ
อืม ห้องแรกนี่แม่นบ่
แม่นครับของแรกนี่ครับ
<coughs> อืม ครับ นี่ครับ เฮ็ดขึ้นมาแล้วเตรียมพร้อมเตรียมความพร้อมในการเฮ็ดเตียง
เดินพร้อมแล้วตั้งมือ
<coughs> จักเตียงก่อ
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่เตียง
งาน
หมายถึงว่าชุดยี่สิบสองชุดหรือว่า
ที่ของส่วนยี่สิบสี่เดี๋ยวยี่สิบสี่เลยเหรอสองฟังเนี่ย
อ๋อสิบสองชุดยี่สิบสี่ อ๋อ
ที่แรกเขาคุยกันฟังเดียว
อ๋อแสดงว่ายี่สิบสี่ชุดมาเนี่ย
งานครับ
อ๋อครับครับตอนแรกนึกว่าสิบสอง
ยี่สิบสี่มันกับสี่สิบแปดแล้วงาน
สี่สิบแปดคนครับอืม
อันเต็มที่ ครับ
อืม นี่ครับพี่น้อง ความคืบหน้าต่างๆ
เดี๋ยวนะครับคุยกันไม่ได้ยิน
พอล่มครับพอไม่เอา ครับกำลังเตรียมความพร้อมในการเฮ็ดเตียง อืมคันมีอันใดคืบหน้าบัดนี้ผมก็จะถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง ได้รับชมภายในอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ช่องยูทูบเบอร์น้องใหม่เด้อ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
แม่นครับสร้างมาว่านครับ